เที่ยวที่
อะไร
เขื่อนขุนด่านชลสิทธิ์
เขื่อนขุนด่านปราการ
ด่านปราการชล
ประการชลนะคะ
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่จังหวัด
จังหวัดนครนายกนะคะ
นครนายกนะครับ ปรากฏว่าเขื่อนปิดนะครับ ใช่ไหมปิดหมดเลยเดี๋ยวสถานีต่อไปก็คือจะไปดูน้ำตก ก็คือ จะไปหาต้นน้ำตก ต้นน้ำน้ำตก สวยนะครับ แต่ไม่ไปหรอก
ไปไปไป
ก็คือไม่มีใครขึ้นมานะครับ โอ้ไกลอ่ะก็ว่าไม่ใช่น้ำตกแล้วแหละ เออ ไม่มีน้ำตกแล้วแหละทุกคน บวมมากเลยตัว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยวที่
อะไร
เขื่อนขุนด่านชลสิทธิ์
เขื่อนขุนด่านปราการ
ด่านปราการชล
ประการชลนะคะ
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่จังหวัด
จังหวัดนครนายกนะคะ
นครนายกนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ
วันหยุดของเรา
ของเรา
นะคะวันอาทิตย์บรรยากาศดีเพราะว่าเหมือนฝนจะตกไปพรำๆค่ะแล้วก็เลยอากาศไม่ร้อนนะคะ
ใช่แล้วก็มีหมอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา
น่าเที่ยวมาก
ดีดนิ้วปะดีดนิ้วแล้วไปเจอกันที่เขื่อนขุนด่านเลยเนาะ
หนึ่ง
สอง ปรากฏว่าเขื่อนปิดนะครับ เราก็เลยจะมาถ่ายรูปเล่นตรงสันเขื่อนตรงนี้แล้วกันนะครับ ใช่ไหมปิดหมดเลยเดี๋ยวสถานีต่อไปก็คือจะไปดูน้ำตก น้ำตกสาริกานะครับไม่รู้ว่าจะเปิดไหม
ไม่รู้จะเปิด
<laughs> แล้วหนึ่งนะ สวัสดี น้องคือผู้ล่าปลาแซลมอนนะครับ ครับเลี้ยวขวา
ซ้าย
ก็สาริกาเลี้ยวขวา
โอ้ยกูลืม
สาริกาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
น้ำตกนางรองเออว่ะ
แล้วก็ลงมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็ชี้ป้ายไปฝั่งนู้นทางที่เรามาเมื่อกี้ วันนี้เป็นทริปสามน้ำตกใช่ไหม จะมี
ใช่ค่ะ
อะไรนะ <laughs> ลืม
จริงเหรอไม่สวยเลย
จะมีน้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้แล้วก็น้ำตกสาริกานะครับ
แล้วข้างบนเนี้ย
ข้างบนเดินขึ้นไปดูข้างบนไหมล่ะ
เออ
หน้าเมือง <laughs> เฮ้ยแต่ยังฉ่ำนะ
ก็ระดับเอ็นเต้
ก็คือ จะไปหาต้นน้ำตกต้นน้ำน้ำตก
มัน
ลำนางรอง
ป่ามัน
เออเป็นเพราะฝนตกหรือเปล่าแล้วมันทำให้อบอ้าว
ใช่ โอ้ยตรงนี้สวยเนาะ
เออ
มันเป็นตะไคร่แบบเกาะ
ใช่ตะไคร่เกาะกับถนน
มันสนามหญ้าแต่ว่า ไม่ใช่อ่ะสวยอ่ะ
ใช่ <laughs>
ลำไทยเก๊ก
เหรอ ระบำพัด
ปรับลมหายใจก่อน
ระบำพัดก็คืออะไรนะระบำตาริติปับปะ จริงไหม
จริง
เออก็ตาริติปับ
เข้าแล้ว
ของไทยต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์ทุกงาน
นี่นะ
สดชื่น รีวิวอะมารีวิวหงไทย
หงไทยเป็น ยาดมที่ดิฉันรู้จักมาตั้งแต่สมัยม.3 เนื่องจากดิฉันได้ไปล่องเรือที่อยุธยาและดิฉัน
อือฮึ
ตอบคำถามทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้องทำให้ ได้รับรางวัลเป็นหงไทย
พักก่อนไหมก่อนรีวิว อ่ะเหนื่อยๆดมซิดมซิจากเหนื่อย
ทีนี้ นะคะจากการที่ดมแล้วนะคะดิฉันก็หายไปปกติเลยค่ะเพราะว่าหงไทยมีสรรพคุณที่ช่วยแก้วิงเวียนและแก้เหนื่อยแล้วก็ทำให้ลดหน้ามืดได้นะคะวิธีลดหน้ามืดได้อีกแบบหนึ่งก็คือต้องเติมแป้งนะคะเพราะว่าถ้าหน้าขาวแล้วหน้าเราก็จะไม่มืดค่ะขอบคุณค่ะ
อือฮึ โอ้ สวยนะครับ แต่ไม่ไปหรอก
ไปไปไป
อะไรวะ
ไป
เดินเล่นๆเนาะ วันนี้เป็นวันฟรีสไตล์
มันจะถึง มันจะถึงแล้วอ่ะ
ใช่ มาจะกล่าวบทไป คือ ตอนนี้เหงื่อหยด เหงื่อไหลใครย้อยนะครับ <laughs>
ออกกำลังกายอยู่ไหม
เมือกมาก
อีเจมันออกกำลังกายทุกวันเนี่ยมันฉีดวัคซีนไม่เป็นไรเนี่ย
ใช่ เออใช่คนที่ออกกำลังกายทุกวันอ่ะแล้วไปฉีดวัคซีนอ่ะจะไม่เป็นไรเนาะ อย่างกูเนี่ยกูฉีดปุ๊บกูก็ไม่ปวดแขนไม่เมื่อยไม่เป็นไข้ไม่สบายไม่อะไรเลยคือปกติใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
แต่สำหรับลูกอ่านเนาะ
อืม
ไม่ค่อยออกกำลังกายก็ปวดแขนปวดก้นอะไรเงี้ย
อาจจะออกกำลังกายบนเตียงบ้าง ออกกำลังกายในร่ม
ใช่ส่วนบางคนนี่ไม่สบายเลย โอ้โหหน้ากูเรืองแสงอ่ะเหมือนไปลงหน้าทองมา จริงไม่ใช่นะครับหน้าเมือก แต่ฝนตกอ่ะมันทำให้ถนนมันมีไอ กูว่าน่าจะสุดแล้วแหละเดี๋ยวกูจะเป็นผู้นำ ทัพเดินขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวตอนขาลงแล้วก็สบายแล้ว
ใช่ ก็คือไม่มีใครขึ้นมานะครับ โอ้ไกลอ่ะกูว่าไม่ใช่น้ำตกแล้วแหละ เออ ไม่มีน้ำตกแล้วแหละทุกคน
ไม่ไปละ
ดูสิเนี่ย
ไม่มีน้ำตกเลย
หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีราคาแต่เราก็ไม่ไปอีก
มีแต่เราไม่ไปเราก็จะเดินกลับไปคืน
ว้า
ไม่มีให้ขับรถขึ้นไป
ใช่พูดว่าทางนี้แหละน้ำตก อุ้ยแสงออกมาแล้ว
ไม่เป็นน้ำ
มันเขาไม่ให้ขึ้นไปลึกเหมือนกัน
กูว่าน่าจะขึ้นไปอีกแล้วมั้ง นี่ไง ถามพี่เขาก็ได้ว่าน้ำตกไหลเปล่า <laughs> สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นที่ที่สองของเรานะครับ นั่นก็คือน้ำตกวังตะไคร้นะครับ ก็คือที่นี่นะครับมีค่าเข้าด้วยนะครับ ก็คือ150 บาทนะครับ คือเข้าออกได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ อันนี้เรากำลังจะเดินไปชมน้ำตกกันนะครับ ว้าว สวยมาก
เสร็จแล้ว
ที่แรกตอนเข้ามาคิดว่าแต่จะไม่มีคนเนาะ
ใช่
พอเข้ามาข้างในคือคนเล่นน้ำเยอะมาก
อืม
คุณก้องผู้อ้วนนะครับ แล้วก็ไปน้ำตกไม่ได้
ไปได้ที่อยากไปก็ไปได้
ใช่เปล่า
กูไม่ไปเฉยๆมีอะไรไหม
ก็คือถ้าเราเตรียมตัวมาดีๆก็คือสามารถมานั่งปิกนิกอย่างนี้ได้เลยนะครับ
ใช่มีกว้างมากที่เนี่ย
ใช่ บรรยากาศดีมากนะครับ
ใช่
เนาะ
อืม
สาลิกาไม่ใช่ นี่อะไรอ่ะ ยุงกัดจนเลือดออกทุกคน นะครับ สวยมาก อันนี้เราก็จะ พร้อมหรือยัง หรือว่านั่งเล่นอีกนิดหนึ่ง
จะไปไหนหรอ
สาลิกา <laughs> จะเข้าเปล่าสาลิกา
เขา เราจะไปเที่ยวสามน้ำตกนะคะวันนี้
สามน้ำตกเนาะ
อืม
แต่น้ำเย็นสบายมาก <laughs> เอาแป้งไหมหน้ามืดแล้วเนี่ย เอา
ก็สวยนะในกล้องแบบ
ใช่เปล่า
สวยอ่ะมึงเอาแค่แป้งมาเหรอ
ไม่ได้เอามา จะเอาแป้งหรือว่าเอา หงไทย หงไทยก็พอแล้วหน้าสบาย
เอามองระยะ
มองเลยะ
ร้อน
<laughs> แต่เย็นสบายเนาะ
อืม
เพราะมึงพัดให้กูเนี่ยแหละ ทัดจีน น้ำตกสวย
อยากได้น้ำตกแบบ จังๆอ่ะแบบใหญ่ๆแบบ
แบบ ใหญ่ๆเหมือนน้ำตกพลิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออแบบนั้นอ่ะ
เอราวัณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้แบบเหมือนเป็นแก่งมากกว่า
เป็นเหมือนแก่งเหมือนแก่งมากกว่า
เออ ลำธารเป็นแก่ง ยังหาต้นมันไม่เจอแบบที่แบบตกสูงลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อันน่ะ
ไปเริ่มต้นที่บ้านเรานะ
เออ900โค้ง อุ้ยคือขับเหมือนไปภาคเหนือเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ขับรถสนุกเนาะ
เออร้อยโค้งอ่ะ
โอ้ยนี่ก็โค้งอีกแล
สวยสวยส้วยสวยสวย
ว โอ้ย
คนรถกูลืมถ่ายไหมย้อนรถ
อ้าว ขี่รถไถหลัง ถึงแล้วน้ำตกสาลิกา
สวย สาลิกา
ทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วย
ว่า ปิดบริการนะครับผม กลับบ้านกัน ตำปูปลาร้านะครับ ตำไทยไข่เค็ม ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็อะไรนะคุณก้อง
หมูทอดค่ะสวยมากตกแต่งงามมาก
เออสวยมากนะครับ
แต่สวยนี่มีพริกโรยด้วยอร่อย
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรนะต้มยำทะเลรวม
ยังไม่มา
นะครับ พักแวะ รับประทานอาหารนะครับตรงข้ามวัดหลวงพ่อปากแดงเนาะ
เออมาแล้ว
เลยมานิดหนึ่ง
ได้เหรียญไปด้วยได้ตัวเลขมงคลไปด้วยเหรียญสวยค่ะ
ครับผม ครับผม
เชิญแขกทุกท่านร่วมบุญด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ ร่วมบุญถวายพระไตรองค์พระแก้วมรกตรับเหรียญดวงดีราศีปีเกิดวัดหลวงพ่อปากแดงเหรียญสวยค่ะ
เราก็มาเดินชมตลาดนะครับ ที่วัดหลวงพ่อปากแดง ก็มีของ gift shop เยอะแยะมากมายเลยนะครับ พวกเสื้อผ้าพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็มาเดินชมดูกันได้นะครับ ช่วงนี้คนน้อยนะครับ ขายด้วยนะครับที่วัด ซึ่งอันนี้เหมือนหน้าตาเหมือนไหมเลยนะครับ เหมือนไหมทุกคน เหมือนไหมนะ แต่เราชอบกระเป๋าทรงนี้มากกว่าไง
เนาะ
เนาะไปอันนี้ไป ครับผม อันนี้เราก็อยู่กันที่ซุ้มไผ่นะครับ
วัดจุฬาภรณ์วนาราม
ซุ้มไผ่ที่
วัดจุฬาภรณ์วนาราม
นครนายก วัดจุฬาภรณ์ใช่ไหม
ค่ะตำบลบ้านนา
นะครับ ก็คืออารมณ์ก็จะสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นจุดที่4ของเรานะครับ ที่จะมาถ่ายรูปก่อนที่จะกลับสระบุรีนะครับ สวยนะคุณก้องดูสิ แสงก็สวยอะไรกับ Ferrero Rocher ช็อกโกแลตอ่ะ ไอไปปิดทองคำเปลวแล้วก็อยากกิน Ferrero Rocher
มันก็เหมือนจริงๆอะเนาะ
ในแม่ลองมุมนี้สิลองกล้องมุมนี้
ตรงนี้เหรอโอ้สวยมากเลย
นี่ลองกล้องข้างบนนะ
เออเออตรงนี้สวยนะ
ใช่ป่ะ
จีน
โอ้โหหลัง
เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ